พูดถึงอาวุธของรัสเซียและจีน แค่นี้หลายๆคนก็น่าจะคิดออกเลยว่าอาวุธของพวกเขานั้นมีหลายตัวมากๆที่อยู่ในเกณฑ์เก่า เพราะอาวุธจำนวนไม่น้อยก็ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ในยุคทศวรรษที่ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ นู่นกันเลยทีเดียว แต่อันที่จริงแล้วในค่ายสหรัฐก็ไม่ได้น้อยหน้าทางจีนและรัสเซียเลยนะครับผม อาวุธขนาดใหญ่ๆที่สำคัญหลายตัวของสหรัฐก็ยังมีการใช้งานอยู่เหมือนกันและวันนี้อาวุธตัวไหนจะยังคงความเป็นตำนานในกองทัพสหรัฐมาจนถึงเวลาปัจจุบันนี้ ผมจะพาทุกคนพบกับ เจ็ด อันดับแรก อาวุธของอเมริกันที่เก่าแก่ที่สุด มาเริ่มกันที่อันดับแรกกันเลยนะ เอาของใหญ่ๆกันไปเลย รู้จักกันดีทุกคนนั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์ ยู เอส วัน Huey มีการใช้งานกันมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นู่นกันเลยทีเดียวนะครับผม ปีนี้ก็อายุ หกสิบห้า ปี ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าหากดูในส่วนภาคงานของกองทัพสหรัฐแล้วนั้น เรียกได้เลยว่าไม่มีการใช้งานอยู่เลยแบบจริงๆจังๆนะพวกมันปัจจุบันถูกแทนที่ด้วยเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอคไปหมดแล้วได้มีการปลดประจำการลำสุดท้ายเนี่ยไปเก็บไว้ในกรุตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แต่ก็อย่างว่าแหละนะครับผมมันก็ยังจะมีเครื่องบินบางส่วนที่ระบุในรายงานว่ายังถูกเก็บไว้ในคลังสำรองหากมีความต้องการทางด้านทรัพยากรเฮลิคอปเตอร์ฮิวอี้รุ่นเก่ารุ่นนี้ของสหรัฐที่เก็บไว้ก็สามารถนำกลับออกมาใช้งานได้เลยหรือใช้ในการฝึกบินแล้วก็ยังมีการไปพบว่าสหรัฐปัจจุบันยังมีการใช้งานอยู่ในกรมตำรวจอีกด้วยเป็นจำนวนมากโดยแน่นอนสำหรับเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เราจะรู้จักกันดีอย่างมากๆในช่วงของการทำสงครามเวียดนามนี่ถือเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ในการเคลื่อนกำลังพลบัญชาการทัพติดอาวุธขนส่งกำลังทหารของสหรัฐที่โดดเด่นมากๆ สิบหก ปีกับตัวเลข เจ็ดพัน ลำที่มันร่วมปฏิบัติการในสงครามเวียดนามแม้จะมีตัวเลขการผลิตออกมามากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ลำแล้วและปัจจุบันแม้กระทั่งประเทศไทยเราและอีกกว่า สามสิบห้า ประเทศทั่วโลกก็ยังมีการใช้งานอยู่เต็มไปหมดเลยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไทยเรามีประจำการมากถึง หกสิบ ลำเลยนะครับผมทั้งกองทัพบกและกองทัพเรือ อันดับที่สองของใหญ่อีกเหมือนกันกับเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง Stratofortress มีการเปิดตัวยนต์โฉมให้โลกได้เห็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า อายุลำสุดท้ายนี่มีการผลิตออกมาคือในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันนี้แน่นอนนะกองทัพอากาศสหรัฐเป็นเพียงแค่เจ้าเดียวที่ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นนี้อยู่ในจำนวนประจำการคือ เจ็ดสิบสอง ลำและด้วยขนาดตัวของมันมันยังถือว่าเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่เรียกได้เลยว่าทรงพลังมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้หากเราดูในเรื่องของขนาดตัวทำให้ได้อานิสงส์ในเรื่องของความสามารถที่หลากหลาย สามารถบรรทุกระเบิดหนักๆได้อย่างเช่นระเบิดนิวเคลียร์ขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินที่มีขนาดใหญ่ๆได้แบบที่มันสามารถบินไปทำภารกิจได้ทั่วทุกมุมโลกและแม่นยำอีกด้วยโดยที่เครื่องบิน บี ห้าสิบสอง ทุกลำนั้นจะได้รับการติดตั้งเซ็นเซอร์แบบอิเล็กโทรออปติกและกล้องมองอินฟราเรดไปข้างหน้าทำให้การโจมตีของมันแต่ละครั้งนั้นนะเรียกได้เลยว่าคำนวณแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อให้มีการโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและประเมินความเสียหายภายหลังการโจมตีได้แต่ถึงกระนั้นนะครับผมเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง ก็ยังมีข้อเสียอยู่เพราะมันเป็นเครื่องบินที่มีค่าใช้จ่ายในระหว่างการบินที่สูงมากๆอีกลำหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะด้วยความที่มันมีเครื่องยนต์มากถึงแปดเครื่องยนต์นั่นเองนะแต่เชื่อเถอะว่าเรื่องของการเงินน่าจะไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับสหรัฐอยู่แล้วเนาะ อันดับที่ สาม เครื่องบินบรรทุกน้ำมัน เค ซี หนึ่งสามห้า Stratotanker เข้ามาประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐครั้งแรกสู่ตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด อายุอานามเนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ หกสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับผมปัจจุบันไม่น่าเชื่อนะว่าเป็นเครื่องบินบรรทุกน้ำมันที่มีการใช้งานเยอะที่สุดในโลกอีกด้วยกับจำนวนตัวเลขมากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลำจำนวนนี้เนี่ยถือว่ามหาศาลเลยและแน่นอนจำนวนมากในที่นี้มีอายุเกินกว่า หกสิบ ปีแล้วแต่ก็ต้องบอกทุกคนเลยว่าหน้าที่ของมันเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินบรรทุกน้ำมันหรือเติมน้ำมันทางอากาศอะไรแบบนี้เท่านั้นนะหน้าที่ในการขนส่งตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้อีกด้วยและได้ดีด้วยนะครับผมกับตัวเลขการบรรจุน้ำมันบนเครื่องได้มากสูงสุดกว่า เก้าสิบ ตันและมีอัตราการถ่ายโอนต่อนาทีเนี่ยสำหรับการเติมน้ำมันทางอากาศอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ แกลลอนต่อนาทีซึ่งตัวเลขนี้ก็ถือว่าเยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมทั้งนี้บนเครื่องยังมีการรองรับบุคลากรได้จำนวนมากกว่า สามสิบเจ็ด ที่นั่งหรือตู้สินค้า หก ตู้ขนาดกลางๆและยังมีข่าวลืออีกด้วยนะว่าสหรัฐเนี่ยจะยังใช้เครื่องบินรุ่นนี้ไปอีกนานเลยนะเพราะแผนการของเพนตากอนมองไม่ว่าเครื่องบินเติมน้ำมันทางอากาศสำหรับเวอร์ชันอนาคตของพวกเขาควรจะเป็นเครื่องบินแบบล่องหนได้แล้วซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็ยังต้องรอเวลาอีกนานเลย อันดับที่ สี่ ปืนกลแกตตัลลิง เอ็ม หกสิบเอ็ด Vulcan ปืนสุดโหดจากยุคสมัยของปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า และแน่นอนเราจะรู้จักปืนกระบอกนี้ในเรื่องของปืนที่มาคู่กับเครื่องบินรบและอยู่กับสหรัฐมาอย่างยาวนานอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีโดยในเวอร์ชั่นแรกมันเข้ามาพร้อมกับเครื่องบินโจมตีของสหรัฐนะครับผมอย่าง เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ Starfighter และก็ถูกพัฒนาเรื่อยมาให้เข้ามาประจำการอยู่บนเครื่องบินร่องหน เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และตระกูลเครื่องบิน F ทั้งหลายของสหรัฐทั้งหมดนะ เอฟ สิบแปด Hornet เอฟ สิบห้า Eagle เอฟ สิบหก Fighting Falcon แต่ก็เป็นบางเวอร์ชั่นเท่านั้นเรียกกันได้เลยว่ายกขบวนกันมาอย่างครบครันโดยมันเป็นปืนที่ต้องมีการลิงก์กับระบบไฟฟ้าบนเครื่องนะครับผมทำงานด้วยการยิงแบบ เอ ไอ ที่ควบคู่บูรณาการไปกับระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์หากอุปกรณ์ตัวนั้นมีนะ มันมีลักษณะเด่นเลย คือมาพร้อมกับกระบอกปืนมากถึง หก ลำกล้อง สามารถยิงกระสุนปืนได้ที่ขนาดเฉพาะคือ ยี่สิบ มิลลิเมตร แม้ขนาดของกระสุนปืนจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ด้วยการดัดแปลงหัวกระสุนของสหรัฐก็เลยทำให้ปืนวันแคนมีศักยภาพในการเจาะเกราะบรรดารถถังรถหุ้มเกราะแบบหนาๆได้บ้าง ที่มีทั้งเวอร์ชันกระสุนปืนแบบเจาะเกราะและกระสุนปืนแบบระเบิดแรงสูงที่มีอัตราการยิงที่สูงมากๆนะ กับตัวปืน หก ลำกล้องที่ยิงได้สูงถึง หกพัน นัดต่อนาทีโหดมากๆ อันดับที่ ห้า เครื่องบินสอดแนมขั้นสูง ยู สอง Dragon Lady เข้ามาประจำการในกองทัพสหรัฐครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก หรือนับอายุมาจนถึงเวลาปัจจุบันนี้ก็นานถึง หกสิบแปด ปี โดยลำสุดท้ายที่ถูกผลิตขึ้นมาของ ยู สอง นั้นนะครับผมเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โดยแน่นอนนะสำหรับเครื่องบินลำนี้แล้วเราจะรู้จักในหน้าที่ของการเป็นเครื่องบินสอดแนมของกองทัพสหรัฐที่เคยออกปฏิบัติการในวิกฤตการณ์คิวบาและเคยถูกยิงตก โดยในยุคนั้นเนี่ยเรียกเลยว่าหน่วยข่าวกรองสหรัฐหรือ ซี ไอ เอ ใช้เครื่องบินลำนี้สอดแนมนานาประเทศในช่วงของสงครามเย็นอย่างหลากหลายประเทศรวมถึงรัสเซียด้วยที่ก็ระบุว่าเคยถูก ยู สอง นั้นรุกล้ำดินแดนเพื่อเข้ามาหาข่าวและข้อมูลเรื่องของความเคลื่อนไหวทางด้านการทหารเพราะมันถูกขนานนามว่าเป็นเครื่องบินที่มีเทคโนโลยีในการตรวจจับทางด้านเรดาร์เซ็นเซอร์และระบบไซเบอร์ที่ดีที่สุดในโลก แต่ปัจจุบันนี้เครื่องบินที่เหลืออยู่ก็ไม่ได้มีหน้าที่นี้อีกแล้วนะตามการรายงานปัจจุบันระบุว่ามันจะถูกใช้ในการฝึกนักบินของกองทัพอากาศสหรัฐแล้วก็หน้าที่สำหรับการทำแผนที่วัดระยะทางด้วยระบบตรวจจับบนภาคพื้นดินแบบมาตรฐานทั่วไป อันดับที่ หก เรียกได้เลยว่าเป็นตำนานจริงๆนะนั่นก็คือปืนกลรบ เอ็ม สอง Browning ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเวอร์ชันที่มีการผลิตออกมาในครั้งแรกสุดเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงท้ายของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนู่นเลยนะครับผมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด และตอนนี้อายุของมันคือ หนึ่งร้อยหก ปีเข้าไปแล้วซึ่งปัจจุบันก็เรียกเลยว่าสหรัฐยังมีการซื้อเข้ามาประจำการอยู่เรื่อยๆนะทั้งมีการติดไว้อยู่บนเรือรบเรือลาดตระเวนตามชายฝั่งรถหุ้มเกราะอะไรต่างๆแทบจะไม่มีหน่วยรบในกองทัพสหรัฐหน่วยไหนเลยที่ไม่ใช้ปืนกล เอ็ม สอง Browning และไม่ใช่แค่ประเทศผู้ผลิตอย่างสหรัฐเท่านั้นหลายประเทศในยุโรปเอเชียประเทศที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของสหรัฐเองก็มีการใช้งานอยู่เต็มไปหมดรวมถึงกองทัพไทยบ้านเราด้วยซึ่งตามคอลัมน์นิตยสารของสหรัฐระบุว่าเหตุที่ยังมีการใช้ เอ็ม สอง Browning อยู่นั่นคือในเรื่องของการพัฒนาจากบริษัทแม่นะที่ไม่มีการทิ้งให้มันเก่าไปซะทีเดียวปัจจุบันบริษัทผู้ผลิตหลายแห่งสหรัฐมีการผลิตอุปกรณ์ตกแต่งตัวปืนออกมาอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นตัวกระบอกปืนที่ทนความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นกระสุนปืนแบบเจาะเกราะที่แยกย่อยไปอีกให้มีอานุภาพเจาะเกราะที่สูงมากขึ้นแบบเผาไหม้การติดกล้องมองระยะไกลการลดแรงสะเทือนระหว่างการยิงปืนเรียกได้เลยว่าเป็นออปชันที่ถูกพัฒนาขึ้นมาให้เหมาะกับการใช้งานในยุคนี้อย่างมากๆแต่สิ่งสุดท้ายที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นคือในเรื่องของราคานะครับผมที่ระบุว่ากระสุนของ เอ็ม สอง Browning สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรทั่วไปนั้นจะมีราคาต่อหน่วยอยู่ที่ลูกละ ส องจุดหกเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้แพงและมีราคาของตัวกระบอกปืนเนี่ยต่อหนึ่งกระบอกจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญสหรัฐ เรียกได้เลยว่าราคาก็ยิ่งดีเข้าไปอีกนะ และนอกจากนี้อานุภาพในการโจมตีของเบลนิงยังสามารถเจาะทะลุกำแพงสามารถใช้สังหารบุคคลทั่วไปได้เพียงแค่นัดเดียวก็เอาอยู่เลยเพราะแค่ขนาดของตัวปืนมันก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะทั้งนี้มันยังมีผลกับยานยนต์โจมตีรถถังรถหุ้มเกราะด้วยที่มีเกราะแบบไม่ได้หนามากนักนี่รวมไปถึงป้อมปราการหรืออากาศยานที่บินอยู่ในระดับต่ำๆด้วยโดยกระสุนของมันสามารถยิงไปได้ไกลสูงสุดกว่าแปดกิโลเมตรในอัตราการยิงเสถียรเนี่ยหกร้อยนัดต่อนาที และอันดับสุดท้ายของเราขอใช้คำว่าเป็นตัวแทนของกองทัพเรือสหรัฐก็แล้วกันนะ ในเรือที่มีชื่อว่า ยู เอส เอส Bullitt เป็นเรือสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับผมถูกสร้างขึ้นมาประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ อายุ ห้าสิบสี่ ปี และก็ตามที่บอกไปเลยว่านี่คือตัวแทนของยุทโธปกรณ์จากกองทัพเรือสหรัฐดังนั้น นี่จึงหมายความว่ามันเป็นเรือรบของสหรัฐที่เก่าที่สุดในกองทัพเรืออีกด้วยนะ แต่มันก็ไม่ได้เก่าที่สุด คือต้องบอกทุกคนเลยว่าเรือรบของสหรัฐเนี่ยเรียกเลยว่ายกทั้งกองทัพเรือสหรัฐมีเรือใหม่เกือบจะทั้งหมดเลยนะครับผมส่วนมากจะเป็นเรือที่อยู่ในช่วงของการผลิตปี สองพัน มันเลยไม่แปลกที่จะทำให้สหรัฐถูกขนานนามว่ามีเรือรบที่ทันสมัยและแข็งแกร่งที่สุดในโลกหากดูเวอร์ชั่นปีการผลิตเนาะโดยสำหรับเรือลำนี้เองปัจจุบันมันประจำการอยู่ในกองเรือรบกองเรือที่เจ็ดของสหรัฐในแปซิฟิกที่ท่าเรือโยโกสุกะประเทศญี่ปุ่นและแม้มันจะถูกขึ้นชื่อว่าเป็นเรือสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับผมแต่ปัจจุบันนี้จากการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีทุกคนดูได้ตามรูปภาพเลยระบุว่าเรือลำนี้เนี่ยถูกเปลี่ยนให้เป็นเรือสนับสนุนทางด้านหน่วยข่าวกรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมีการติดระบบเซ็นเซอร์ระบบเรดาร์แจ้งเตือนภัยตรวจจับเข้ามาอย่างมากมายสหรัฐระบุว่าเรือลำนี้เนี่ยจะถูกใช้ในภารกิจการสั่งการการควบคุมการสื่อสารและด้านหน่วยข่าวกรองที่จำเป็นทั้งหมดให้แก่กองทัพสหรัฐที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งเชื่อว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะการมาอยู่ของเรือลำนี้ก็เพื่อเป็นการจับตาดูความเคลื่อนไหวบรรดาทหารและการยิงขีปนาวุธของเกาหลีเหนือนั่นเองนะครับผม